ค่อยเคลื่อนเบาๆ เราจะปล่อยฐานที่หนึ่งเพราะว่าฐานที่สองฐานที่สามไม่มีบั้งไฟ เป็นของฟอร์ดเทอร์โบใช่ไหม ขอให้โชคดี หนึ่งสองสามไป เบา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  ตึ้งตึ้งตึ้งแล้วสั่งบ่ได้ บอกว่าเบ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 ามันบ่ฟังที่ละบัด มันต้องหายวื้อวื้อไปโหลด โอ้ยจะแบ่งถือใจผู้เล่นทั้งตำเนื้อบัด ห้ามเล่นการพนัน ห้ามบ่อยู่ดอกปันนี่เรา เพียงผู้เดียว ผู้นั่งอยู่ใกล้ๆคอยจับว่ายังบ่บุล่ะ นั่งจับไม่เนี่ยเบ้ย ควันเต็มเต็ม ฮะ เอาไปซะ ถ้าที่นั่นก็สู้เต็มที่แล้วนะครับทำดีที่สุดแล้วไปแล้วสู้แล้วสู้บ่ไหวแล้ว นะ บังไปในฐานก็หมดแล้วบัดนี้ เอาอะไรมาแก้ตัว แต่มันบ่มีจักบังในฐานมันก็สิหมดตัว บังไฟ30คือบังจุดได้15 16บัง ที่เหลือไว้ที่เหลืออยู่ในจุดก็จุด ผมโมโหนะครับ ถ้าเห็นผมจุดโลด การเดินทางเนี่ยถือว่าบ่ไหวนะครับบ่เนียนบ่งาม ไปได้ ไปได้เสย งอกหน้างอกหลังห้องดาบน้อยแล้วก็ไปเสย ไปได้ การเดินทางถือว่าบ่ไทยงามแต่ว่าก็ไปได้สูงเอียดโลดนะครับ ที่น้อยจะหลายก็ต้องติดตามนะครับระบบท่อทำงาน สัมผัสกันดีนะครับ ระบบท่อทำงานสัมผัสกันดีนะครับ
ขึ้นเถียงที่รี่เลย
บินได้สูงพอประมาณเลยครับ ควันเต็มเต็ม เบิ่งไปก่อน เบิ่งไปก่อน เอามาหาเงินดอก บ่ต้องจ่ม ตรงตรง กระราเด้งที่ตับเย็นใหญ่เด้ ตรงตรง ตรังตรัง ภาษาเขมรว่าตรังตรังนี่คือตรงตรงเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าภาษาเขมร ภาษาเจ้าของนี่บ่ค่อยมี แต่ไปยืมภาษามาใส่ตรังตรัง แต่ตรงตรงนั่นแหละ นะ ตรงตรงเข้ามา ไปทั้งสุดนะครับ ไปทั้งสุดทั้งหางเลย หางดี
ขออนุญาตเด้อ เป็นไหนขอ 100
เอาไป 200 โอ้ย บางทีก็จะพากันยืนเบิ่งเนาะ ใหญ่ไปนี่จักร้อยก็บ่ให้
แต่อยู่นี่เขาบ่เบาดีนะ
เขาว่า 300 สุดยอดเลยอะ ยังติด บางๆ เบาๆ ตรงๆ
เขาคือเขาเด่นเถอะ มัน 125 เลยนะนี่
เออ มันเบาแล้วมันเบาเนาะ นี่มันโจโลเอาเลยแบบที่ตรง ต
รงตรง
แม่นสิตกใส่หัวล้านเจ้าบ่แม่นบัณฑิต
งานเป็นคนตั้ง
ตรงตรง ราคาใดก็ฮู้